สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมจารย์ปองขอบสนามนะครับมาประจำการหน้ากล้องอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับผลงานนะครับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับวันที่ 8 ตุลาคมนะครับก็ต้องยินดีกับพี่ๆนะครับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ 2 ทีมหน้ากล้องนะครับทานเมียนโลเวอร์นะครับไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะครับก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านแอคคิงตันนะครับด้วยผลประตูนะครับ2-1นะครับยินดีกับพี่ FC นะครับที่ติดตามนะครับ2ทีมหน้ากล้องด้วยนะครับส่วนตัวที่2นะครับสำหรับผลงานค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโค้ชเชสเตอร์นะครับทีมเยือนนะครับก็ไม่ทำให้เราผิดหวังอีกเช่นกันนะครับสามารถนะครับไปยันเสมอนะครับเลยตันโอเรียนด้วยผลประตูนะครับ1-1นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ายินดีด้วยจริงๆนะครับสำหรับหน้าช่องแล้วก็ทั้งในคาเฟ่ของผมด้วยนะครับเมื่อคืนก็โอ้โหทั้งชุดอัลบั้ม3นะครับเต็มระบบกันไปนะครับสำหรับ 3 ทีมน่าเชียร์แล้วก็ 2 ตัวเต็มสโตกนะครับสำหรับพี่ในชมรมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสักนิดหนึ่งนะครับใครที่รับชมแล้วนะครับมีรอยยิ้มทุกวันเลยนะครับอยากเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับก็นะครับ add ไลน์นะครับเข้ามาที่ BMM9 ได้เลยนะครับอย่าลืม at นำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกับผมแน่นอนนะสำหรับความเต็มสโตกนะครับยินดีมอบให้กับพี่ๆทุกวันอย่างแน่นอนนะครับไปที่คู่แรกก่อนเลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับวันที่9นะครับตุลาคมนะครับไปที่ลีกนะครับเวลพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านนะครับเดอะนิวเซนนะครับวันนี้อันดับ 4 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านพบกับเยือนนะครับแกนฟอร์สนะครับอันดับ 6 ของตารางนะครับถ้าเราเนี่ยครับกลับไปมองย้อนนะครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันมานะครับก็ต้องเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเช่นด้านเดอะนิวเซนนะครับเอาชนะได้ทั้ง 5 เกมรวดเลยนะครับและล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะได้นะครับด้วยผลประตูนะครับ7-0นะครับผลงานในกระชับมิตรนะครับส่วนในลีกเนี่ยก็ชนะได้ 7-1 เลยนะครับถือว่าเดอะนิวเซนนะครับเจอกับแกนาฟอนทีไรนะครับ2เกม 3 เกมหลังเนี่ยนะครับยิงขาดทุกนัดเลยนะครับแต่ฟอร์มช่วงนี้นะครับของเดเซนนะครับ5เกมนะครับมีนะครับหลุดแพ้ไปสัก3ครั้งเลยนะครับรวมทุกรายการนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งจะไปแพ้นัดฟิออเรนติน่ามานะครับนอกบ้านเนี่ย2-0นะครับส่วนในบ้านนะครับก็มีสะดุดอยู่เหมือนกันนะครับมีสะดุดแพ้ด้านบาราทาวนะครับด้วยผลประตูนะครับ3-2นะครับแล้วก็กลับมาแก้หน้านะครับด้วยการเอาชนะนิวทาวน์ FC นะครับ6-1นะครับผลงานของเจ้าบ้านนะครับเดอะนิวเซน5นัดหลังสุดนะครับไปดูทีมเยือนหน่อยแล้วกันนะครับอันดับ6นะครับอย่างเช่นด้านแกนฟอร์สนะครับก็ถือว่าผลงาน5เกมพวกเขานะครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีต่อเนื่องเหมือนกันนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะออกไปชนะนอกบ้านมานะครับด้วยผลประตู2-1นะครับ5เกมหลังนะครับชนะ3นะครับเสมอ1แล้วก็หลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวนั่นเองนะครับผลงานของพวกเขานะครับวันนี้นะครับเล่นหน้าบ้านนะครับเดอะนิวเซนนะครับวันนี้เงื่อนไขให้มา2เสาไฟครึ่งเลยนะครับโอ้โหนะผมบอกเลยว่านะครับช่วงนี้เนี่ยเดอะนิวเซนนะครับการแข่งขันค่อนข้างที่ถี่นะครับประจวบกับช่วงนะครับทีมเยือนเนี่ยช่วงนี้เนี่ยฟอร์มดีขึ้นมาด้วยนะครับให้มาเยอะขนาดนี้เนี่ยผมมองเลยนะครับวันนี้ไม่ถึงแน่นอนนะครับสำหรับ2ประตูนะครับเต็มที่นะครับนะผมให้แค่2ประตูแหละนะครับวันนี้สำหรับนั่นเดเซนนะครับชนะค่ำคืนนี้มีโอกาสชนะแน่นะครับแต่ผมว่ากำแพงที่ให้มา ค่อนข้างที่เยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับหนึ่งทีมน่าเชียร์ตัวแรกนะครับให้พี่ไปอยู่หน้าทีมเยือนนะครับแกนฟอร์สนะครับวันนี้จะสามารถนะครับไปแบ่งแต้มนะครับหรือว่าไม่แพ้ขาดเดอะนิวเซนอย่างแน่นอนนะครับให้พี่นะครับไปเลือกเชียร์ด้านแกนฟอร์สนะครับทีมเยือนวันนี้นะครับสำหรับทีมน่าเชียร์นะครับคู่ที่ 2 ประจำวันที่ 9 ตุลาคมนะครับพ.ศ 2567 นะครับผมจะพาพี่นะครับไปดูฟุตบอลนะครับฝรั่งเศสลีก 3 นะครับระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับโอแรงอันดับ 5 นะครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนอันดับ 4 อย่างเช่นด้านวาลองเซียนนะครับ head to head นะครับคู่นี้นะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันมานะครับตั้งแต่ปี 2018 นะครับก็เป็นด้านหน้าบ้านอย่างเช่นด้านโอแรงนะครับที่ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีกว่านะครับเพราะว่านะครับเก็บชนะไป 3 ครั้งนะครับส่วนด้านวาลองเซียนเนี่ยชนะไป 2 นัดนะครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันมาส่วนฟอร์มนัดล่าสุดนะครับก็เป็นด้านทีมเยือนนะครับอย่างเช่นด้านวาลองเซียนนะครับที่ไปเอาชนะโอแรงได้ถึงในบ้านเลยนะครับด้วยผลประตู1-0นะครับผลงานที่เจอกันมานัดล่าสุดนะครับส่วนฟอร์มของด้านโอแรงเจ้าบ้านนะครับ5เกมหลังนะครับพวกเขาเนี่ยเก็บชนะได้1นัดนะครับแล้วก็แพ้นะครับไป1เกมนะครับนอกนั้นใน3นัดหลังสุดเสมอนะครับ3เกมรวดเลยนะครับโดยล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอด้านดีโค้งไปนะครับด้วยผลประตู1-1นะครับส่วนผลงานอันดับ4นะครับอย่างเช่นด้านวาลองเซียนนะครับผลงาน5เกมพวกเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ5เกมนะครับของวาลองเซียนทีมเยือนนะครับเสมอไป4นะครับเอาชนะ1นัดนะครับ2เกมหลังนะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับทางด้านวินเลฟลองเช่ไปนะครับผลงานของทีมเยือนวาลองเซียนนะครับวันนี้นะครับด้วยเงื่อนไขนะครับหรือว่า head to head นะครับที่โอแรงเนี่ยนะครับเปิดบ้านเนี่ย5เกมหลังนะครับแพ้นะครับวาลองเซียนไป4ครั้งเลยนะครับชนะแค่เกมเดียวเนี่ยนะครับผมมองว่าวันนี้ปอปานะครับก็ยังแพงนะสำหรับด้านหน้าบ้านอย่างโอแรงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้1ทีมมาเชียร์ตัวที่2นะครับให้พี่นะครับไปมองที่ด้านทีมเยือนนะครับอย่างเช่นด้านวาลองเซียนนะครับจะสามารถนะครับวันนี้ไปบุกนะครับแบ่งคะแนนนะครับออกมาจากหน้าบ้านโอแรงได้อย่างแน่นอนนะครับสรุปหน่อยแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับ2ทีมน่าเชียร์นะครับที่ผมวิเคราะห์กันมานะครับประจำวันที่ 9 ตุลาคมนะครับพ.ศ 2567 นะครับตัวแรกนะครับให้พี่นะครับไปอยู่ทางด้านแกนฟอร์สนะครับวันนี้จะสามารถนะครับบุกไปแบ่งแต้มหรือว่าแพ้ไม่ขาดนะครับเดนเซียนอย่างแน่นอนนะครับตัวที่2นะครับไปอยู่ด้านวาลองเซียนนะครับวันนี้จะไปแบ่งแต้มนะครับโอแรงนะครับได้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆไปมองที่ทีมเยือนทั้ง2ตัวเลยนะครับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้พี่นะครับโชคดีนะครับในเส้นทางฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันข้างหน้านะครับสวัสดีครับ